พี่น้อง มื้อนี้นะข้อยอยู่สนามบินข้อยอยู่สนามบินข้อยสิขึ้นเครื่องบินพี่น้อง เอาขึ้นจั่งใดวะสิออกไปหาซื้อตั๋วก่อนเนี่ยซื้อตั๋วอยู่ได้วะมันบ่นั่นเราซื้อตั๋วแล้ว มันก็สิมาจอดเป็นล็อกเป็นล็อกคือจั่งรถบัสนี่วะเนาะเมื่อกี้นะข้อยขึ้นเคยขึ้นอยู่กับรถบัสนะจอดตอนข้อยไปขอนแก่นก็สิเป็นล็อกเป็นล็อกขอนแก่นเมืองเลยขอนแก่นเพชรบูรณ์ขอนแก่นเชียงใหม่มันก็สิเป็นล็อกคือกันนี้ว่าเนาะเครื่องบินก็สิจอดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกวันนี้เราก็สิย่างขึ้นแม่นบ่หือข้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อค่อยมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วค่อยสิไปหาซื้อตั๋วก่อนซื้ออยู่หม้องใดเนาะบัดนี้เนาะหรือว่าไปซื้อถึงเคียงวะคือจั่งอยู่ถึงรถบัสนั่นบ่กระเป๋ารถเขาก็สิมาเคาะเคาะกระเป๋ารถโป้งเลงโป้งเลงโป้งเลงซื้อตั๋วขายตั๋วค่ะขายตั๋วค่ะเราก็ซื้อตั๋วเนาะคันแม่นซื้อบ่นี้บ่ได้ข้อยสิไปขึ้นไปซื้อถึงเคียงพู้นล่ะค่อยว่านะเรามีเงินเด้เนาะซื้อถึงเคียงก็สิได้อยู่ว่าเนาะเอ๊ะบ่เป็นหยังดอกคันบ่มีหม้องนั่งข้อยก็สิยืนเอาตั๋วยืนก็สิได้ว่าคือกันว่าเนาะคือกันกับรถบัสนี่ว่าเนาะตั๋วนั่งตั๋วยืนก็ได้นี่เว้ยถามผู้ใดดีวะจะถามผู้ใดดีวะโอ้ตายไปแวะถามผู้ใดดีเนาะเนาะเมืองเลยกรุงเทพพะนะวะนี่ไกลจังเนาะคันเราหิวข้าวนี่สิมีคนขายปิ้งไก่บังข้าวหลามคือจั่งถึงรถบัสบ่ฮึน้ำแข็งเป๊ปซี่สิเนาะแข็งซี่แข็งซี่เขาบ่เข้าเขาบ่ข้าวโพดมีแห้งสิเนาะ <laughs> เห็นแต่เขาขายอยู่ถึงรถบัสถึงเครื่องบินก็สิมีคือกันว่าเนาะ
จักหน่อยเกียงก็สิออกแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที <laughs> หิวข้าวก็สิอดเอา สิไปรอกินไปซื้อแนวกินอยู่เทิงเครื่องบินเทิงฟ้าพู้นพี่น้อง <laughs> แม่ค้าก็สิขายอยู่เทิงเครื่องบิน อืม อืมคนก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง อืมรถจอดเครื่องบินจอดรออยู่ข้างนอกแล้ววะป่านนี้นะข้อยสิออกไปเบิ่งข้อยสิออกไปเบิ่งก่อนพี่น้องไป
คุณน่ะพี่น้องห้องน้ำสนามบินนะเขาเหี่ยวกันมองได้เนาะเขาสิมันเหี่ยว <laughs> ไปหาเหี่ยวก่อนพี่น้องมาเหี่ยวใส่สนามบินมื้อนี้มาเหี่ยวใส่สนามบินมีคนอยู่ข้างในบ่เนาะเนาะคืออยากอายเพิ่น <laughs> ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเหี่ยวก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ยเว้าอยู่ทางในเว้าบ่เต็มซบเต็มปากให้ย้านคนแนมเบิ่ง <laughs> อยากอายคนกับปานนั้นเนี่ยข้อยมาจอดเพิ่นมาส่งข้อยจอดรถไว้นี่แล้วข้อยก็สิไปสนามบินไปขึ้นเครื่องบินคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละสวัสดีครับสวัสดีครับ